สวัสดีจ้า พบกับช่องเต็งตองชาแนลจ้า มาเบิ่งหอยกันจ้า หอยแตกออกมาคักแฮง ตักออกมาหลายคัก ขอบๆ เต็มเลยจ้า ป๊าด หลายคักหลายแน่ นี่เหง้านี่ก็เต็มเลยจ้ะ ความสวยสีหาลูกแยกกัน หอยเชอรี่ นี่จ้ะ เชอรี่สีทอง ปึ๊บปึ๊บ นี่ เชอรี่สีทอง เนื้อจะเป็นสีทอง อร่อยมาก แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์จ้า คุณแม่นางอยู่ไหน คุณแม่นางอยู่นี่ นี่ เนื้อสีทอง จ้ะ แต่ชุดนี้แตกออกมาอีก อันนี้แตกออกมาอีก แฮงจะเต็มอ่างเลยบาดนี้ หาหม่องไว้เลยบาดนี้ เดี๋ยวๆๆ ตึ๊กออกมา ตึ๊ก นี่ ตัวแม่อยู่นี่ ยื่นออกมาแล้วจะกิน นี่ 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 ดู ดู นี่ นี่คือแม่เขาจ้า แม่เขาจ้า หอยจ้า ปากหอยยื่นออกมา ดูนะ เห็นของกินยื่นออกมาเลยจ้า ฮุบไปแล้ว ฮุบไปแล้ว หอย นี่คือปากหอยยื่นออกมา